ตั้งแต่ชั้นอนุบาล
ถึงป
6
.6
อนุบาล 6มี
ค่ะมีดอเด็กเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ปรากฏในใบงานของหมายกฎหมายต่อไปข้อ 5คำว่าอะไรคะ สำเร็จข้อ 6
เอาลูกเอาใส่เลยนะคะ เอารับทุกคนเอาอันเก่านั้นใส่กระเป๋าใครไม่เคยถอดแมสเลย เออดีมากลูกเพราะว่าช่วงนี้จังหวัด Chiang Mai
แล้วก็ ผู้ชายสองหญิงสองเนาะลดาไฟ
ตรงหลักก่อน เดี๋ยวเธอจะงงคนเดียวนะนี่มันตรงเลข5หรือยัง
ดูเนื้อหาเราไปพร้อมเลย
ฟังนะวันศุกร์
นิดหน่อย มีแอร์ ก็ถ้ามีเด็กมาอยู่ก็จะเปิดแอร์ให้เด็ก
เรามี
นะครับเราให้ครูได้ครูพยาบาลเขาจะมองว่าเด็กบางคนมีอาการหรือมีกิจกรรมที่มันแบบ มันหนักเกินไปแล้วเราก็จะให้เด็กมาอยู่ในส่วนนี้บรรยากาศแต่เราจะสังเกตคือเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ก็มีบ้างแล้ว
ครับก็พอดีทางที่ตั้งของโรงเรียนนะอยู่ตรงจุดนี้ทำให้มีปัญหาของหมอกควันเยอะมากกว่านี้นะครับซึ่งเด็กเราเนี่ยกำลังที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับตอนนี้ก็เด็กหลายคนที่ป่วยเป็นไข้หวัดบ้างเป็นหวัดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยทางโรงเรียนก็มีมาตรการในการที่จะบรรเทาผลกระทบนะครับ อย่างแรกก็คือเรามีสัญลักษณ์ในการตักเตือนเด็กนะครับ เรามีธงสำหรับให้เด็กได้สังเกตว่ามันจะมีธงสามสีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง ถ้าวันไหนธงสีแดงถูกชักขึ้นเนี่ย เด็กจะงดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ เราจะไม่ให้เด็กออกมาอยู่บริเวณกลางแจ้งนะครับ แล้วก็สำหรับในห้องเรียนเราเนี่ย เราก็จะใช้พัดลมนะครับในการช่วยระบายอากาศนะครับ อีกมาตรการหนึ่งคือเราได้ประสานกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วนะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัด Chiang Mai ได้ อนุเคราะห์ ลดน้ำนะครับ ในการฉีดพ่นละอองน้ำนะครับ ในการบรรเทา ฝุ่นควันนะครับ อีกมาตรการหนึ่งของเราคือ เราจัดห้องสำหรับเด็กที่มีปัญหาในเรื่องระบบทางเดินหายใจนะครับ เราเรียกว่า safety zone นะครับสำหรับเด็กนักเรียนและก็สำหรับบุคลากรทางการศึกษาของเราเนี่ย เรามีห้องที่เป็น ห้องแอร์นะครับ ให้เด็กได้อยู่เวลาเด็กมีไม่สบาย หรือเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของ ด้านระบบทางเดินหายใจนะครับ นี่คือมาตรการในการอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ให้ความรู้เด็กนะครับ ในการที่จะ อยู่ในที่โล่งแจ้งเนี่ยก็ให้สวมแมสนะครับ เพื่อป้องกันทั้งสองเรื่องคือทั้งป้องกันโรคโควิด และก็ป้องกันฝุ่นละอองนะครับ อันนี้มาตรการได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็มีการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเราเนี่ย ให้ความรู้กับนักเรียนในการกำจัด เศษใบไม้ เศษวัสดุโดยการที่เราไม่ให้เด็กได้เผา เราก็ทำแปลงเกษตรทำที่ทำปุ๋ยหมัก อันนี้คือการมาตรการที่เราส่งเสริมให้เด็กนะครับ อีกอย่างหนึ่งของเราก็คือตอนนี้ทาง ศึกษาธิการจังหวัด Chiang Mai ได้มีหลักสูตรในการที่จะ ให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาของหมอกควันที่เกิดขึ้นทุกปีเลยนะครับนี่คือมาตรการของโรงเรียน
สร้างจิตสำนึกนะฮะ
ครับผมสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนได้ตระหนัก แล้วก็ นำความรู้เหล่านี้ไป เผยแพร่แล้วก็ไปบอกกับผู้ปกครองของเด็กอีกทางหนึ่งครับผม